สวัสดีครับผม วันนี้มาทำเมนูปลาสลิดทอดกรอบราดพริกสามรสครับ จะมีปลาสลิดแดดเดียว พริกแกง น้ำมะขามเปียกครับผม เรามาเริ่มทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องทอดปลาสลิดให้กรอบก่อนครับ กรอบได้ที่แล้วครับผม ตักใส่จานพักไว้ก่อนครับ เรามาทำน้ำพริกสามรสกันครับ ใส่เครื่องแกงลงไปครับผม คั่วเครื่องแกงให้หอมก่อนนะครับ หอมได้ที่แล้วใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงครับ เรามาปรุงรสกันครับ รสดีครับ ผงนัวครับ น้ำตาลหวานน้อยหวานมากแล้วแต่คนชอบครับ ซอสหอยครับ ซอสปรุงรสครับผม ซอสมะเขือครับ รสชาติจะเปรี้ยวนำนะครับ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนิดนึงครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม รสชาตินี้ปรุงตามใจชอบนะครับ ชอบรสไหนก็ ปรุงตามใจชอบได้เลย นำมาราด ตัวปลาได้เลยครับ โรยหน้าด้วยผักชีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ปลาสลิดทอดกรอบราดพริกสามรสครับ กรอบๆอร่อยอร่อยครับผม